CPF นะครับก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรอุตสาหกรรม เรามีความรับผิดชอบในการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างอาหารที่มี nutrition ที่ดีนะครับให้กับผู้บริโภคของเรา หลักการในการทำงานของ CPF ก็ยึดหลัก 3 ประโยชน์ อันที่ 1 ก็คือเราไปทำงานที่ไหนที่เราไปทำงานในประเทศประเทศนั้น เราต้องทำให้ประเทศประเทศนั้นเนี่ยได้คุณค่าที่สุดในการเราไปอยู่ในประเทศนั้นทำให้สังคม ที่เราเข้าไปดำเนินธุรกิจได้รับผลประโยชน์ที่ดี อีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ก็คือการประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน CPF เองเนี่ยก็ได้พัฒนากระบวนการภายใน เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการทำงานของเราเนี่ยจะไม่มีส่วนไปสนับสนุน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น เกี่ยวกับกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันทำให้ CPF เองเนี่ยสามารถยื่นสมัครจนเข้าเป็นสมาชิกของภาคเอกชนในการต่อต้านทุจริต ก็คือ CAC มาตั้งแต่ในปี 2556 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในสังคมไทยของเราเราอาจจะยังได้เห็นได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งผมก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าคนไทยส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครต้องการให้มีเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าการที่ CPF เองเป็นหนึ่งในสมาชิกของสังคม เราเองก็ต้องเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยกันในการสนับสนุนลดเรื่องราวต่างๆ หรือกำจัดเกี่ยวกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันให้ได้ สิ่งที่เราทำก็คือเราพัฒนากระบวนการภายในของเราให้มีประสิทธิภาพ ให้มีความคล่องตัว แต่ก็เป็นการทำงานแบบ Open Platform มีการรับรู้ข้อมูลเป็น Transparent System เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องราวของทุจริตและคอร์รัปชัน ประโยชน์ที่ได้รับอย่างชัดเจนที่สุดของการพัฒนากระบวนการที่ได้กล่าวมาข้างต้น เพื่อให้ง่ายกับความเข้าใจเนี่ยผมขอยกตัวอย่างของกระบวนการในการจัดซื้อพอเราเปลี่ยนแปลง process ของเราให้มีกระบวนการการจัดซื้อเนี่ยที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น เราพัฒนาให้การจัดซื้อของเราเนี่ยมีกระบวนการมีขั้นตอน เช่น ทุกครั้งที่มีการจัดซื้อทุกครั้ง จะต้องมีซัพพลายเออร์อย่างน้อย 3 เจ้าขึ้นมา มีการทำคัส visit ตัวซัพพลายเออร์เราเอง ทุกอย่างที่เข้ามาสู่กระบวนการซื้อเนี่ยเป็นระบบที่เป็น Open Platform เขาสามารถเข้ามารู้เรื่องกระบวนการในการจัดซื้อของบริษัทเราได้ด้วย เพื่อให้การทำงานทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่น ก็ทำให้กระบวนการในการจัดซื้อกระบวนการในการพัฒนา ทั้งตัวเราเองและซัพพลายเออร์จำนวนมากของเรานะครับที่มีถึงประมาณ 8,000 ถึง 9,000 รายเนี่ยสามารถทำงานด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อให้กระบวนการการโปรโมทการไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันการทำการสื่อสารภายในองค์กร และกับภายนอกองค์กร ที่มี stakeholder ต่างๆ ที่มาเกี่ยวข้องกับองค์กรของเรา ให้ทราบว่าการทำทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นสิ่งที่บริษัทไม่สามารถรับได้อย่างยิ่ง การ communication นี้นะครับเราก็จะมีการวางแผนเป็น year plan สื่อสารทั้งภายในให้บุคลากรเราทราบ สื่อสารให้กับคู่ค้าหรือ stakeholder ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์หรือใครก็ตามแต่ที่เรามีโอกาสได้เข้าทำงานร่วมกัน ให้ทราบว่าจุดยืนของ CPF ก็คือการยอมรับไม่ได้เกี่ยวกับการทำทุจริต นอกจากนี้นะครับ CPF ก็จะตั้งหน่วยงานขึ้นมา เป็นหน่วยงานรับแจ้งเบาะแส ในการทุจริตและคอร์รัปชัน โดยหน่วยงานนี้นะครับใครที่แจ้งเบาะแสเข้ามาเนี่ยข้อมูลทั้งหมดก็จะเก็บเป็นความลับ การจัดการปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับจะสามารถหมดไปจากประเทศไทยได้นั้นเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือกันนะครับทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสร้างจิตสำนึกและสร้างภาคปฏิบัติวิธีการการจัดการนะครับเพื่อลดปัญหานี้ให้ได้นะครับ ซึ่งทาง CPF ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมกันขับเคลื่อนกระบวนการนะครับในการกำจัดปัญหาคอร์รัปชันให้หมดออกไปจากประเทศไทยครับ